ออกไปหมายเลขครับห้า อุ้ยเอ้าแย่งบอลไปได้โอ้โหยังไงครับ เหลี่ยมบอลนิดนึงครับล้มไปขอโทษขอโพยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีบอล ชิงเงินรางวัลนะฮะเจ็ดคนที่สนามสาริกาครับสนามหญ้าจริง ใครชื่นชอบฟุตบอลเดินสายก็ไปให้กำลังใจกันครับ จัดโดยทีมงานเล็กซ่าครับเสาร์และอาทิตย์ครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็ถือว่าเป็นมินิซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ เฉพาะนักฟุตบอลยี่สิบสามทีมเนี่ย ก็ ทั้งที่พักนะครับทั้งอาหารการกิน นะก็จะมีการจับจ่าย นะสำหรับ นักฟุตบอลแล้วก็กองเชียร์ ก็ถือว่า สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชน พื้นที่นะเอาอีกลูกนี้ไงครับแม่ เหมือนจะไหลเข้านะมันไซด์ออกครับ ดานิสหมายเลขห้าดานิสคืนกลับหลังไปหมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดให้กับหมายเลขสิบสามจะต่อลูกส้นยังไม่ได้ ยัง ยิงก็หลอกยิงครับโอ้โหยังสกัดไม่ได้ครับเอ้า หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย โอ้โหหลบลุกคุกคานนะครับ <coughs> ยิงลูกนี้ลักไก่เนี่ยออกหลังไปครับก็ถือว่า น้องโอมก็เป็นผู้บรรยายที่บรรยายบอลสนุกครับ ยิงโอ้โหลูกนี้ครับ ลูกนี้ยิงผ่านนะ หน้าซอยออกบอลมาจับบอลยิงโอ้โหมัน ยังติดไปเลข เจ็ดครับโอ้ กองหลังนี่แบบว่าแข็งแกร่งครับ คอยปั้นเกมจากแดนหลัง หน้าซอย หน้าซอย จะไปเองเอาแล้วครับโอ้โหลูกนี้ปั๊มได้ครับยังไงครับแม่ล้นออกมาเสร็จแล้วครับตรงนี้ อุ้ย ยังฉลับกองหลังครับ โอ้โห สู้กันได้มันนะคู่นี้ เอาบีบแล้วครับดานิสเฮนซิ่งนะครับ ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะจากประตู หน้าซอยหน้าซอยเคาะกันมาเอ้าออกได้ครับ คืนกลับมาที่หลังปั้นเกมกันใหม่ยิงเลยครับลูกนี้ ออกหลังไปอีกแล้ว ออกมาด้านปีกขวา ยิงอ่ะแต่ว่าฉลับครับเป็นลูกเตะมุม ค่อยๆนวดนะครับดานิสนี่ ออกบอลมาไม่ผ่านครับ เอาแล้วครับลุกแล้วครับ ลงมาทันเอ้ายิงลูกนี้เข้าไปเรียบร้อยครับกลางประตูเลยครับโอ้โห ยิงได้แม่นมากครับโอ้ครับ หมายเลขห้าครับหุ่นดีรูปหล่อครับ ทรงดี ครับผมครบเครื่องครับ นำแล้วครับดานิสหน้าซอยต้องแก้เกมครับ โอ้โหยังไงครับ เข้าไปเรียบร้อยครับแม่ กรรมการบอกว่าไม่ฟาวครับลูกนี้ ต่างคนต่างเบียดนะครับ คืนกลับมา สองประตูต่อศูนย์แล้วหน้าซอยจะ ตีไข่แตกได้หรือเปล่าในควอเตอร์แรก ยกลูกนี้โอ้โหออกหลังไปครับพลาดไปครับ เนี่ย ทีม หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์จะขอเวลานอกนะครับ ยิงลูกนี้ยังติดยิงลูกนี้ติดอีก จิ้มออกมาทันไม่ทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ครับผม หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ขอเวลานอกครับ เรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมากินน้ำกินท่ากันก่อน คอยแก้เกมนะครับว่าจะยังไง นะครับ รบกวน กองเชียร์แล้วก็นักฟุตบอลนะรักษาความสะอาดนิดนึงนะ เก็บขวดน้ำไว้ด้วยนะครับ อ่าเรามีถุงดำวางไว้นะตามจุดนะยิงลูกนี้ออกหลังไปเพราะฉะนั้น รบกวน ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ
แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมหนุ่มสาวหญิงชายที่มาในยามดึก
เอาเริ่มเกมกันใหม่ครับหมายเลขสิบสองลงมาแล้ว
ก็ ภาคหัวค่ำจนดึกนี้ก็
เอาหมายเลขห้าไปพักหมายเลขสิบสามแข่งลูกนี้โอ้โหยังเกี่ยวมาไม่ได้ยิงลูกนี้ยังติดบล็อกหมายเลขเจ็ดครับโอ้แข็งแกร่งเลย
ได้ ส จ ท่านอาจารย์บัวสอนสมาชิกสภาจังหวัดของเรา เป็นครูบาอาจารย์ ได้ปารภ
ออกบอลคืนกันมา
เพื่อที่บรรดาญาติโยมทั้งหลาย วัดตำหนักของเรานี้
ฉีดยาลูกนี้ไม่ผ่านครับ
โยมทั้งหลาย เรารอกันมากี่ปี อ่า เดินได้โลกจะถวายสังฆทานจะทำบุญจะต่อแบงค์ หรือว่าจะติด อ่าช่อฟ้าผ้าป่าลอยฟ้าก็เชิญนะโยมนะดอกไม้ธูปเทียนใครจะเข้าโบสถ์ใครจะขึ้นเขา
โอ้โห
สาวที่มาใหม่ๆเป็นคณะก็เดินตรงมาแล้ว
แม่ลูกนี้หมายเลขสองส่งถวายทานให้หมายเลขสิบสาม
รับดอกไม้ไปทำบุญตามศรัทธาแล้วก็เดินขึ้นบนยอดเขาลูก
ยิงเข้าไปนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับ
ที่มากันแล้วเดินได้นะลูกนะ
หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าถือดอกไม้คนละชุดก็ขึ้นบนยอดเขาใส่ปัจจัยในตู้ตามศรัทธา
เอาสูงโป่ง ยอโยกลงไป
ส่วนบรรดาญาติโยมที่
ส่วนดานี้ก็เปลี่ยนหมายเลขสิบลงมาครับหมายเลขเจ็ดไปพัก
ได้ทราบในงานประจำปีของวัดตำหนักปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะลูกนะ
แม่ ส่ง เพื่อนไม่คิดว่าจะทะลุออกไปได้ครับ
ใครที่ยังไม่ได้ถวายสังฆทานปีใหม่ ประกาศให้ทราบว่าปีหกเจ็ดนี้ใครยังไม่ได้ถวายสังฆทาน ไม่กำหนดราคาโยมจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ นะเพราะว่า
โอ้โหดูนี้ครับ
เป็นสังฆทานปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนั้นหนุ่มสาวหญิงชายที่มาแล้วยังไม่ได้ถวายสังฆทานโยมจะใส่ปัจจัยกี่บาทก็ได้โยมก็จะได้มีโอกาส
แม่โดนกระแทกด้านหลังครับ
ถวายสังฆทานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โดนเตือนไปสามครั้งนะครับดานิส
ดังนั้นจึงขอเจริญพรหนุ่มสาวหญิงชาย
แอนบอลครับ อย่าได้ฟรีคิกครับหน้าซอย
ที่มา ผู้ทองได้ทำบุญสังฆทานปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นโยมทั้งหลายที่เดินทางมาแล้ว ส่วนใครที่ผ่าน
ส่งคืนกับหลังส่งมาเอ้า
กองผ้าป่าลอยฟ้านั้นก็ไปต่อแบงค์ต่อยอดต่อบุญต่อวาสนา
คืนกลับมา
เอาแบงค์ไปต่อบุญของเรา
คืนกลับมาหมายเลขสิบหมายเลขสิบล็อกนิดนึง
ดังนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชน
ยังออกบอลไม่ได้เคลียร์คืนกลับหลัง
หนุ่มสาวท่านใดที่ยังไม่ได้ เรียกว่าทำสังฆทานประจำปีใหม่ก็เชิญนะลูกนะ
แม่จับแทงทะลุกล้องครับแต่ว่าโดนบีบสองคน
ขนาดนี้
คุยลูกนี้แขนแขนแขน
ก็ยังมีพระต้อนรับอยู่หรอกลูกนะ เพราะฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคืนวันแรกของงานป่ระจำปี
แขนครับแขนแขน เอ อ
ซึ่งกำหนดไว้เวลาสามคืนสามวันเนี่ย
ค่อยๆลูกค่อยๆอย่าเพิ่ง แขนแขนแขน แพทย์นะแพทย์
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิ เจ็ดใครที่มีโทรศัพท์ก็แจ้งข่าวไปให้กับบรรดา
มีแพทย์ไหม
เพื่อนเพื่อนพี่น้องของเราได้รู้กัน ว่างานประจำปีวัดตำหนักของเราเนี่ยนะ ได้
ล้มแล้วก็แขนลงไปครับ
งานปิดทองพระเจ้าเปิดโลกแล้ว ฉะนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เอาเอาน้ำราดก่อนลูก เอาน้ำเย็นราดราดแขนก่อน
โทรศัพท์มือถือมีโซเชียล ก็ส่ง
ประคบก่อนลูกประคบก่อน
เพื่อนพี่น้องได้ทราบว่างานประจำปีปิดทองของวัดตำหนักคืนนี้เป็นคืนแรกของงาน
เออประคบก่อน อ่า เปลี่ยนตัวผู้เล่นลงไปครับ
แล้วก็ยังเหลืออีกสองคืนด้วยกัน
ยิงไม่เข้าครับโอ้โห
ขอบจิตขอบใจโยมที่มาใหม่ๆถือดอกไม้ขึ้นไปบนเขาได้เลยลูกนะอ่าหรือใครจะทำบุญสังฆทาน
ไม่เน้นเลย เอาประคบไว้ก่อนลูกเออประคบไว้ก่อน
ไม่ต้องไปอายบุญนะลูกนะสังฆทานนี้
มันจะได้ลดบวมครับลดอักเสบ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โยมจะทำกี่บาทก็ได้นะ
เอาอยู่ช่วงท้าย
ใครที่ต้องการส่งให้กับพ่อ
ของครึ่งเวลาแรกครับ
เราหรือทำให้กับตนเองในปีใหม่นี้โยมยกสังฆทานเข้าถวายพระได้เลย อันนี้บรรดาญาติโยมสาธุชน ใครขาดผ้าป่าลอยฟ้าก็เอาแบงค์ไปต่อบุญต่อวาสนา
เอาน้ำแข็งประคบก่อนนะ ประคบไว้เลยประคบไว้เลยอย่าอย่าฉีดสเปรย์ครับเดี๋ยวไหม้ฉีดใกล้เดี๋ยวมันไหม้
ต่อบารมีของโยม ในงานค่ำคืนวันนี้ก็เป็นคืนแรกของงาน
โอ้โห
ก็รู้สึกว่ามากมายไปด้วยร้านค้าร้านขายแสงสีเสียงสวยสดงดงาม เป็นงานที่เป็นบุญกุศลของเรา
หมดเวลาในครึ่งแรกครับ
อันนั้นโยมที่มาใหม่ก็ดีหนุ่มสาวหญิงชายที่ขาดกองผ้าป่าลอยฟ้าก็ไปเก็บแบงก์กันนะโยมนะ
อ่าด่านนี้ก็ นำหน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ สามประตูต่อศูนย์
ไปเก็บแบงก์กันส่วนแม่ค้าแม่ขายก็ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นที่ทำบุญทำกุศลค่าไฟค่าร้านค้าก็ถือว่าโยมได้กำไรเรื่องของบุญแล้วนะโยมมีบุญโยมไม่ต้องกลัวว่าจะขายของไม่ดีเพียงคืนแรกวันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ละแน่นไปหมดเพราะว่าบรรดาญาติโยมส่งข่าวทางโทรศัพท์กันมากนะ เพียงแค่เขาถ่าย แล้วก็ส่ง โพสต์ว่างานวัดตำหนักขึ้นแล้ว นะในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้ เรารอคอยกันมาหนึ่งปีนะโยมนะ ใครที่จะถวายสังฆทานใครที่จะต่อผ้าป่าลอยฟ้าใครจะเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทอง ก็ขอเจริญพรนะลูกนะอ้าวโชคดีโชคดีสัง ฆทานนี้ทำบุญตามศรัทธาลูกไม่กำหนดราคาแต่อย่างใด ผ้าป่าลอยฟ้านั้นก็ต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อโชคชะตาต่อเงินต่อทองต่อสุขภาพเรือนกายเรือนใจก็ไปต่อเอาเองนะโยมนะส่วนโยมที่มายามดึกนั้นดอกไม้ธูปเทียนโยมถือขึ้นบนเขาได้เลยเอาปัจจัยตามศรัทธาใส่ตู้แล้วก็รับดอกไม้ขึ้นไป ไปเดินชมข้างบนส่วนด้านหลังในโบสถ์นั้นก็เปิดโบสถ์ให้โยมเข้ากราบสักการะ ฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้ด้วยว่าโทรศัพท์ท่านให้มีประโยชน์แจ้งข่าวสารการกุศล นะแล้วก็
หลบหลบ
ได้บอกไปยังเพื่อนฝูงของเราว่าวัดตำหนักเริ่มงานแล้วคืนแรกเหลืออีกสองคืนนะโยมนะเหลืออีกสองคืนฉะนั้นคณะหนุ่มสาว
เราติดตามชมการแข่งขันครึ่งหลังกันต่อครับสิบนาทีครับระหว่างน้องดานเน็ต
ที่จะต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาก็ไปต่อผ้าป่าสามัคคี
พบกับหน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ สองครึ่งแรกอยู่ที่สามศูนย์ครับ
กันโน่น เขาเรียกผ้าป่าลอยฟ้า
บอลเซตกันอยู่ที่หน้าซอยนะโดนตัดหรือเปล่าจังหวะนี้ครับบอลหลุดออกหลังไปครับบอลตั้งแต่มุมเชิงชั้นหนึ่งมาที่โจตันมาจังหวะนี้เข้าท้ายแล้วออกมาเดียวกันโอ้ย
ส่วนบรรดาญาติโยมในปีนี้ก็รู้สึกว่าบุญพลวของเราก็พอสมควรทีเดียวแล้ววันพรุ่งนี้ก็ส่งข่าวแจ้งไปกับ
ผู้สินบอกให้เล่นต่อจังหวะนี้แม่เล่นที่บอลก่อนครับ ยังอยู่ที่สามศูนย์
คนที่มีโทรศัพท์
บอลตับมาที่กระโดดมาโดนตีลูกนี้ครับบอลลงหลังไปครับ
นี้นะ ถ่ายรูปงานของวัดตำหนักไปแล้วบอกว่างานนั้น
หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ในครึ่งแรกครับโอ้โห
นะ
โดนจังหวะโต้ทั้งนั้นเลยครับสามเพชรเนี่ย
เออ สองคืน นะโยมจะขึ้นข้างบนก็ถือดอกไม้ขึ้นไปด้วยลูก
บอลเทกันขึ้นมาใหม่ที่วาลิส
ไป ไปปิดทองพระเจ้าเปิดโลก
วาลิสได้บอลพาออกไปทางฝั่งซ้ายที่เจอโน้ตครับเจ้าชายเซเว่น
ด้านบน ส่วนโยมที่เดินทางกลับเมื่อผ่านการต่อแบงค์ต่อยอดต่อวาสนาต่อเงินต่อทองต่ออายุต่อการศึกษา
บิดมาที่วาลิสอีกครั้งหนึ่ง วาลิสพาเดินจีขึ้นมาบิดซ้ายมาที่เจ เฮีย โอ้ดีขวาวันนี้บอลพุ่งออกข้างไปครับ
ก็ไปต่อกับเขานะโยมนะ
บอลเทกันไปที่หน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแม่บอลผ่านหน้าปากประตู
นี้ ต่อกันเพราะว่าโยมต่อกันทุกปีแล้วล่ะ
ยังได้บอลอยู่ที่มาแล้วครับน้องดานิสตัดบอลหน้าปากประตูวันนี้เรียบร้อยครับยังอยู่ครับ
ก็ขออนุโมทนา
ยังอยู่ที่โจตันอีกครั้งหนึ่งครับบอลหลังไป
แล้วก็มีปีใหม่มาในวันนี้นะโยมครอบครัวใดหนุ่มสาวชุดใดยังไม่ได้ถวายสังฆทานก็
บอลยังเซตอยู่ที่โจโจยิงขวาวันนี้ก็ยังติดอยู่ที่หน้าซอย
รับสังฆทานเข้าถวายพระได้ด้าน นะโยมนะ
ยังตัดลูกนี้ก็บอลข้างไฟครับบอลไปทัดวาลิสออกไป
อ้าวทุกอย่างทำบุญตามศรัทธาถ้าโยมจะเดินทางกลับแล้ว
ออกบอลมาฝั่งซ้ายที่หน้าซอยบิดขวามาบอลทัดแข้งไปขวามาที่โจโจโจชาเดินบิดมาโจ
ขอให้โยมนั้น ได้ไปต่อ ป่าลอยฟ้าโน้น
ยังอยู่แม่ยังสามศูนย์ครับ
เป็นประจำ
ผู้สี่ยังไม่มา
สองพันห้าร้อยหก
บอลเทกันมาที่เลนเก้าลูกนี้ครับยิงเข้าประตูไปเลยครับแม่
นะลูกนะ ไปชม แล้วก็ท่านหนุ่มสาวหญิงชายที่ถือดอกไม้แล้วก็ขึ้นชั้นบนเขาเพราะว่าพวกเธอนั้นเดินเก่งนะใครจะขึ้นบนยอดเขานั้นก็ถือดอกไม้ธูปเทียนไป
ขืนนำเป็นสี่ศูนย์ครับ สำหรับการเล่นลูกที่กินหรือเล่นลูกตั้งเตะนะครับจากเส้นนะครับ
ดอกไม้ ทอง
ก็ยิงเข้านี่ถือว่าเป็นประตูนะครับ
จะ
ไม่ต้องทัดใครก็ได้
ขึ้นไปเดินชมทิวทัศน์วิวสวยงาม
บอกมาที่วาลิจีที่แม่บอลชนเสาครับ
บนยอดเขาคีรีเมข
ลูกนี้
ก็ยังเป็นบอลตั้งเตะอีกครั้งหนึ่งครับบอลชันโบ
ส่วนท่านที่เดินลงกันแล้วอย่าลืมถ่ายภาพลงโซเชียลไปยังเพื่อนฝูงว่างานประจำปีวัดตำหนัก
อยู่ที่สี่ประตูต่อศูนย์ครับ โจตันยิงยัดไปทีก็ยังทัดเพื่อนของหน้าซอยหลังไป
สองคืนนะโยมนะช่วยบอกข่าวกันด้วย ส่วนท่านที่จะเดินทางกลับ
คู่ต่อไปก็เตรียมตัวรอเลยนะครับ
ก็ไปต่อเงินต่อวาสนาต่อบารมีต่อ
ชาญวิทย์ ออกมาที่เจ้าชายเซเว่นทางฝั่งซ้ายครับเซตบอลไปที่ด้านหลังอ้าวมาบอลลูกนี้ครับ
ของเราที่ผ้าป่าลอยฟ้ากันโน้น คืนนี้ก็นับว่า
บอลกระชองรุนออกหลังซ้ายกับบอลตั้งเตะจากมุมธงอีกครั้งหนึ่งของหน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์
มีบรรดาญาติโยมพอสมควรทีเดียว ส่วนท่านใดที่อยากจะถวายสังฆทานปีใหม่
บอลของหน้าซอยได้บอลอยู่ที่ฝั่งขวายิงยัดมา
ทำบุญได้ตามศรัทธานะลูกนะ
รุนออกหลังไฟครับ
ชายหนุ่มสาวทางนี้โยมจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้เราจะได้มีโอกาสได้ถวายสังฆทานปีใหม่ ก็ขอเจริญพรทุกครอบครัวลูก
บอลของหน้าซอยได้ได้บอลจังหวะนี้แล้วฝั่งขวาครับมาลูกนี้ยังไม่พลาดครับ
หนุ่มๆสาวๆที่จะขึ้นบนเขานะ ถือดอกไม้ขึ้นไปปิดทองกันด้วย
อยากอยู่ในฝั่งซ้ายของหน้าซอยยกขวามาที
ที่กองอำนวยการนี่นะ
จับขยับบิดเข้าซ้ายมาบอลมันติดพื้นปูนครับผ่าโดนตัดมาที่โจตัน
เราจะทำบุญ มากน้อยไม่เป็นไรโยม
บอลยังเข้าทางวาลิสวาลิสดีดมาโจตันซ้ายโจจับขยับปิดขวามายังติดที่หน้าซอย
ขอให้เรามีบุญของเราในช่วงปีใหม่เนี่ย
เอาดีปั๊มบอลมาออกข้างซ้ายครับ
ปีหกเจ็ดที่เรารอคอยวัดตำหนักกันมาหนึ่งปี
โจตันยัดมามาลูกนี้ครับไม่เข้าใจกันครับมองยาวข้างซ้าย
ดังนั้นบรรดาญาติโยมสาธุชนที่มาในวันนี้ ก็ได้รับแสงสีเสียง
ยังอยู่ที่สี่ศูนย์ครับ
ได้รับบุญรับกุศลอะไรมากมายนะ ก็ขอ
หน้าซอยยกมาติดอยู่ที่ชาญวิทย์
อนุโมทนา ท่านที่เดินทางมาแล้ว
ชาญวิทย์เข้าขวามาลูกนี้จากซ้ายมาวาลิส
พยายามปิดกองอำนวยการเรายังเปิดต้อนรับ
ยังอยู่ที่วาลิส วาลิสเซตบอลอยู่ทางซ้ายครับ
เปิดต้อนรับท่านอยู่
หาบอลมาในแดนจังหวะนี้เอามาดูนี่โดนบีบตัวเพชรเสียบอลหรือเปล่าโซ่ตัดมาที่วาลิสบีบซ้ายมายังอยู่ที่เจ้ารถปิดตาแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้
ก็ได้รับ ความเมตตาจากบรรดาญาติโยมสาธุชนมากมาย นะ
นี่ครับการทำเกมครับเกมรุกของ
ทางกันมาในการปิดวัดตำหนักนั้น
ของดานนี้ค่อนข้างที่จะเฉียบคมครับ
มีคนมาลูกศิษย์ลูกหา
แต่รายการนี้เนี่ย
รอเวลามาปีละหนึ่งครั้ง
ผมก็ยังไม่เห็นทุกทีมนะครับ
ที่เราได้ปิดทองที่เราได้ทำบุญกันนะลูกนะปีละหนึ่งครั้ง ญาติโยมใครยังไม่ได้ถวายสังฆทานปีใหม่นะ
รายการนี้เนี่ยถ้าเห็นจากในใบแผนรูปเนี่ย
โยมจะทำสิบบาทยี่สิบบาทได้ทั้งนั้นเลยนะลูกนะ
เห็นผ่านผ่านตาก็เต็งหนึ่งก็ยังยกให้ท่าแพอยู่นะครับ
อย่าไปอายสังฆทานอย่าไปอายบุญ ใครรู้ว่ายังไม่ได้ถวายสังฆทานปีนี้เพื่อให้กับตนเองและครอบครัว
เต็งสองก็น่าจะเป็นน้องดานิสนี่แหละครับ
และทำบุญปีใหม่
ต่อยังอยู่ที่ดานิส
ก็ขอเชิญนำปัจจัยหยอดตู้และรับ
น้องดานิสยัดมาที่ฝั่งซ้ายออกมาบอลผ่านหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหวาลิส
เครื่องสังฆทานนี้ถวายพระได้เลยนะโยมนะ
ลูกที่หกยังไม่มาครับ
มางานวัดตำหนักแล้วอย่าอายเรื่องบุญลูก
หน้าซอยเอาโดนตัดมายังอยู่ที่หน้าซอย
จะขึ้นเขาก็ถือดอกไม้ไปคนละกำสองกำธูปเทียนทองถือขึ้นไป
หน้าซอยยกบอลมาลูกนี้ยังอยู่ตรงกลางสนามก็ปิดซ้ายมาอยู่นี่ก็บอลย้อนหลังมาแต่ลูกอีกครั้งหนึ่งที่หน้าซอยจับพยายามปิดซ้ายมา
เงินมีน้อยทำน้อยมีมากทำมาก เงินเรามีมาเท่าไหร่ตามศรัทธา
จับปิดขวามาลูกนี้ควายติดขาตัวเอง
ไม่กำหนดราคาโยมไม่กำหนดราคา
บอลตัดมาที่ชาญวิทย์ คืนออกซ้ายมาที่วาลิสยกมาที่โจ
เด็กๆให้ถือดอกไม้ไปด้วย
ตัดมาลูกนี้บอลยาวหลังไฟ
จะได้เดินขึ้นไปเที่ยวบน เขาอ่าสังฆทานก็ไม่กำหนดราคาดอกไม้ไม่กำหนดราคาโยมใส่ตังค์ให้ตู้เจ้าหน้าที่เขาก็ถือดอกไม้ให้โยมนั่นแหละจ้า
บอลของหน้าซอยจังหวะนี้ก็บอลพัดผู้เล่นของน้องดานิสออกหลังไปครับ
เอาไปขึ้นไป เอออนุโมทนา
หน้าซอยได้บอลอยู่ทางฝั่งขวาผู้สินเป่าจังหวะนี้ครับกระแทกจากด้านหลังเอาเล่นเร็วออกมา
บางท่านก็ใส่หลายบาทเอาไป บน
มาดูที่ผู้เล่นของทีมงานหน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าเดินติด นะ
ลูกแรกไม่มาครับ
ถ้าเดินไม่ไหวก็ปิดด้านล่าง
จังหวะนี้ยังได้บอลอยู่ที่ผู้เล่นของน้องดานิส
ถ้าเดินขึ้นเขาไหวก็ขึ้นไปลูก
น้องดานิสตีบอลยกขวามาที่วาลิส
เพราะว่าโอกาสปีละหนึ่งครั้ง
วาลิสตีมาดิเล่นทางขวาลูกนี้ก็บอลลั่นออกข้างไป
ที่เรายืดแข้งยืดขา
บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของหน้าซอยครับออกบอลขวามาบอลลงหลังไปครับ
ขึ้นบนเขาคีรี นะลูกนะ เอาส่วนมากหนุ่มสาวก็จะขึ้นบนเขากัน เพราะว่า บนเขาคีรีเมขนี้สวยงาม
บอลเล่นจากเส้นประตูออกมาโดยนี้ยังอยู่ที่หน้าซอยมาคนเดียวมาหันหน้ามาใจเอ๋ติดขวามา
เขื่อนชัดเจน
บอลยังทันผู้เล่นของด้านข้างไฟ
ใครจะถวายสังฆทานปีใหม่ไม่ต้องอายสังฆทานนะ
น้องดานิสเล่นกันสั้นจังหวะนี้ปั๊มบอลมาแข็งโป๊กว่าโจตัน
เอาแบงค์ใส่ตู้แล้วก็หยิบสังฆทานได้เลยไม่กำหนดราคา
ปิดขวามาตรงนี้ล้มเลหน้าลงมามาแล้วก็ดูนี่หลังคาบ้านทางเดียวพี่น้อง
เพราะฉะนั้นปีใหม่แล้วใครยังไม่ได้ถวายยกได้เลยลูกมีผ้าไตรหนึ่งไตรแล้วก็ของหนึ่งชุด
เรียบร้อยจังหวะนี้นะ เหลือจังหวะตันกันจังหวะปั๊มบอลกันมาดีครับน้องดานิสนี่แข็งกว่าครับ
หิ้วได้เลย โยมจะทำบุญกี่บาทก็ได้อ่าหนุ่มสาวที่จะขึ้นบนเขาที่จะปิดด้านล่างได้หมดนะเออเออเอาได้เลยตามสบาย
หน้าซอยเช็ดบอลกันไปดูว่าหน้าซอยวันนี้จะมีลูกแรกหรือเปล่าครับ
เพราะฉะนั้น เอาเอาเอาของมาให้เด็กถือไปเข้าถวายพระ
ยกมาก็ยังติดอยู่ที่โจตัน ผู้ติดต่อให้เป็นบอลได้เปรียบต่อเข้าตีมาเดี๋ยวนี้ว่าห้าลูกออกหลังไป
ไปเข้าไปนั่งดู เออเออนั่นแหละใส่ตู้เข้าเอาเอาไปให้เขายก
บอลยังอยู่ที่หน้าซอยทางฝั่งซ้ายยกมาติดอยู่ที่ชาญวิทย์อีกแล้วครับชาญวิทย์ปิดซ้ายลงนี้ครับโอ้
เขายกของ โยมโยม โยมเสร็จแล้วนะโยมมี
เรียบร้อยครับ
กี่บาทก็ได้ยกสังฆทานไปถวายพระปีใหม่ค่ะลูกเดี๋ยวปีนี้หกเจ็ดจะไม่ได้ถวายสังฆทานนะ
พยายามดับหนีออกไป คู่ต่อไปครับมารอได้เลยครับ
หลวงพ่อบอกแล้วไงหนุ่มสาวเนี่ย ใครมีกี่บาทก็หยอดตู้แล้วยกสังฆทานเข้าตรวจน้ำหาพระเลยลูก
วาลิตัดไปแล้วโอ้ยยิงโดยชอยวันนี้
โอกาสอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วการถวายของเป็นชุดใหญ่แบบนี้โยมถามว่าสังฆทานนี้เท่าไหร่
คู่ต่อไปก็เป็นสโนเคครับพบกับน้องดานิสใช่ไหมครับ
แล้วแต่ศรัทธา โยมมีเท่าไหร่ก็ใส่ตามศรัทธาโยมนะ
อ๋อพบกับบีบีครับ บีบีมัดลุมนะครับ
จะมีบาทสองบาทก็ได้หรือสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้
สโนเคพบกับบีบีมัดลุมเดินเลยครับมารอได้เลย
แต่หลวงพ่ออยากให้ลูกได้ถวายสังฆทานตรวจน้ำเพราะมันปีใหม่มาได้สิบกว่าวันแล้วจ้า
มาดูจังหวะนี้ครับแม่เจ้าโตยิงหลุดออกทางฝั่งขวาไป บอลก็เป็นผู้ใหม่ครับที่เล่น
ไปสังฆทานปีใหม่
กรอบเขตโทษอีกครั้งหนึ่งของ
เอายกไปเอาเด็กเข้าไปด้วย
หน้าซอย
เดี๋ยวปิดทองทางที่หลังได้ยังไงถวายสังฆทานก่อนพระยังอยู่
หน้าซอยก็โดนตัดอีกแล้วแม่ลูกนี้ก็บอลยังทัดออกข้างไป
ไปนั่น โยมทุกท่านนะหญิงชายหนุ่มสาวนะ
บอลยังได้อยู่ที่หน้าซอยอ้าวไม่ผ่านมาดูที่เจ้าโจมาที่วานี่ดูนี่ปล่อยเข้าประตูไปเลยครับ
หลวงพ่ออยากให้หนูได้ทำบุญ งานวัดของเรามีเพียงแค่
พยายามดับหนีเอาไป
สามคืนถ้ามันเลยสามคืนแล้วหนูจะหาสังฆทานตามศรัทธาไม่ได้นะลูกเอาไปถวาย
โอ้เพื่อนกันต่อครับหน้าซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบ้าวันนี้ครับโอ้โหเจอของแข็งครับ
ใจลืมไปแล้ว
บอลมาที่โจตันบิดขวามาจับขยับบิดซ้ายอยากอยู่ที่โจตันใส่ขวาวันนี้ บอลทัดหลุดออกหลังไป ต่อมาที่โจตันเข้าซ้ายไปทียังอยู่ที่วาริศ วาริศได้บอลอยู่ทางกับซ้ายครับพาบอลมาที่ด้านหลัง ลูกนี้ก็ยังอยู่ที่วาริศ วาริศพาบอลมาหน้าประตูยกมาแล้วก็ดีดมาที่ชาญวิทย์ ชาญวิทย์พลิกมาอีกแล้วก็ดูหลุดไปแล้วชาญวิทย์เข้าซ้ายมาดูชาญวิทย์ตัวนี้ครับซ้ายก็ได้ขวาดีครับโอ้แล้วก็ยิงยัดขวามาลูกนี้บอลชนเสาออกหลังไป บอลยิงยัดมาก็ติดฝั่งเดียวเองครับบอลนี้ต่อส้นมาที่โจตัน มาดูครับแม่วันนี้ครับน้องดานิตัดบอลตรงกลางสนามแล้วแล้วก็แทงขวามาก็เรียบร้อยครับโอ้โห นี่ครับเสียประตูจากโดนตัดทั้งนั้นเลยครับ เราซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ เราซอยร้อยเปอร์เซ็นต์เซตบอลออกทางขวาครับยกมาติดอยู่ที่ชาญวิทย์ แล้วก็จบเกมการแข่งขันเราไฟครับ น้องดานิสก็เอาชนะทีมหน้าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเก้าประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อไปเชิญครับจะโด